อ่ะผมก็พูดจริงๆว่าผมก็ให้คนยืมเยอะครับผมได้คืนบ้างไม่ได้คืนบ้างเสียเพื่อนบ้าง ผมเคยให้ยืมแบบเป็นหลักแบบหลายแสนอะไรเงี้ยเคยครับ รู้สึกเสียใจมากกว่า คือแบบตอนเข้าไปยืมก็คือคุยกับเราดีมากไอ้ทวงอ่ะก็ไม่อยากทวงหรอกแต่พอมันนานมากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยพอไปถามถึงมันกลายเป็นว่าคำตอบที่ได้กลับมาเหมือนเราเป็นคนผิดอ่ะ เราก็ยิ่งแบบเสียความรู้สึกอ่ะกูไม่เอาคืนก็ได้ คือเท่าที่รู้อ่ะไม่มีแต่ที่เหลือต้องไปถามเขาเองครับถ้าเวลาเกสแบบมีคนคุยมันก็คงไม่แปลกถ้าเขามีคนคุยผมก็อาจจะพอรู้บ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะเป็นคนที่ชอบใช้ชีวิตแบบนี้ด้วยนะอันนี้จากที่ผมรู้จักเขาเลย
ใกล้วาเลนไทน์แล้วค่ะ
ครับผม
มี feel ไหมคะวาเลนไทน์
วาเลนไทน์มี feel อะไรมี feel
ขอแต่งงานไงคะ
ยัง
ทำไม อย่าแกล้ง
แต่มีนัดกินข้าวเฉยๆครับ ครับมีนัดทานข้าวกันครับผม เรื่องทั่วไปครับผม
ไม่ตอนแรกนึกว่าอียิปต์ซะแล้วอียิปต์ซะแล้วอ๋อสฟิงซ์ซะแล้ว
อ๋อ ไม่คือทริปอียิปต์เป็นทริปที่ plan กันมานานแล้วครับครึ่งปีอะไรเงี้ยครับผมก็ซื้อทัวร์ไปเที่ยวกัน <laughs> ฮะ
มันไม่มีแบบ moment คุกเข่ารัก
คือ ยังไม่ได้ถึงจุดตรงนั้นครับผมฮะแต่คิดว่าสมมติถ้ามันเกิดจริงๆมันน่าจะเป็นอะไรที่เรียบง่ายเรียบง่ายครับผม
แต่ว่าไม่ใช่ภาพพรีเวดดิ้งใช่ไหมคะภาพที่หลุดออกมา
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่พรีเวดดิ้งครับก็เป็นแบบว่าภาพเที่ยวทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย
คือใจมันรออะไรอย่างเงี้ยมันยังรอความพร้อมอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ ความจริงแล้วถามว่ารออะไรอ่ะ
ค่ะ
มันก็ไม่ได้รออะไรนะความจริงก็แบบเคยคิดเหมือนกันเราก็ไม่ได้รออะไรแค่ว่า แค่อยากปล่อยให้มันไปเป็นไปตามจังหวะที่รู้สึกว่าความรู้สึกของทั้งคู่หรือว่าความพร้อมของทุกๆด้านมันพอดีลงตัวอะไรอย่างงี้มากกว่าครับผม
หรือว่ารอให้อเล็กไปก่อน
รอให้อเล็กไปก่อน
ก็ใช่ด้วยแหละเพราะว่าคู่นั้นเขาดูแบบรักกันมากๆอ่ะ รักข้างรักกันมากๆอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าความรักของเขาน่าจะพุ่งนำหน้าผมไปก่อน
เขาถามใครก็บอกคู่นี้แหละแน่นอนละ
อเล็กโบครับผมใช่ คือคิดคือหมายถึงว่า คิดกับตัวเองในเชิงว่าแบบว่าเอ๊ะเรารออะไรหรือเปล่าความจริงก็ไม่ได้ว่ารออย่างที่ผมเคยตอบพี่ๆไปว่าถ้าเกิดด้วยวัยด้วยอะไรของผมมันก็ ถือว่าพร้อมแล้วแหละนะครับแต่ว่าแค่อยากให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามจังหวะธรรมชาติไม่อยากไปเร่งมันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผม ความจริงแม่ก็เลิกถามไปแล้วฮะ <laughs>
มีแฟนแล้วเขาคงโล่งใจแล้วแหละ
เออใช่แม่เขาก็ไม่ได้ถามมากแล้วเขาก็เห็นเรามีความสุขในทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยก็ ใช่เพราะว่ากับเฟย์ก็คือความจริงแล้วคบกันทั้งคู่คบกันก็อยู่ในสายตาผู้ใหญ่ตลอดทั้งบ้านของเฟย์ด้วยแล้วก็บ้านผมด้วยอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ไปกินข้าวด้วยกัน
วันใหม่ล่ะคะวันใหม่ถาม
วันใหม่ไม่ได้ถามเรื่องนี้แต่ว่าถามแค่ว่าแบบอยากมาเจอพี่เฟย์อยากไปเที่ยวเล่นกับเฟย์อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับ
ทุกวันนี้วันใหม่ไม่ได้ห่วงเฮียแล้วเนาะ
ไม่ห่วงแล้วครับผมฮะ
<laughs> ปล่อยแล้วเนาะ
ถึงจุด ถึงจังหวะอะไรอย่างเงี้ย
ว่าแต่งเถอะเฮีย
อาจ
ถึงจุดว่าแต่ง
ผมว่าวันใหม่อาจจะยังไม่ได้รู้เรื่องพวกนี้เท่าไหร่แต่ว่าเขาก็อาจจะแบบว่าเห็นเฮียมีแฟนเขาก็มีความสุขเขาก็ได้มีเพื่อนเล่นเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
ฮะน้องมีแฟนแล้วเหรอคะ
ยัง หมายถึงเฮียคือเฮียนี่
อ๋อนึกว่าโป๊ะ อ่ะถ้างั้นเกตแล้วกันนะคะเก
เกต
ตมีแฟนไหมคะ
คือเท่าที่รู้อะไม่มีแต่ที่เหลือต้องไปถามเขาเองครับไอ้เรื่องจริงเรื่องจริง
อเล็ก ไม่อเล็กบอกว่าจะติดต่อไม่ได้เลยช่วงหลังงงๆแปลกๆใช่
ติดต่อคุณเกตไม่ได้เหรอ ความจริงแล้วช่วงหลังๆผมพวกผมอะไม่ค่อยมีเวลาเจอกันมากเท่าไหร่อย่างล่าสุดก็เจอกันงานแต่งของเจมส์ใช่ไหมฮะแต่ว่าผมรู้สึกว่าช่วงหลังๆต่างคนต่างมี ภารกิจที่ต้องทำกัน ค่อนข้างยุ่งครับก็เลยไม่มีเวลามารวมตัวและอีกอย่างหนึ่งก็คือ ช่วงนี้รายการแบบว่ามีการรายการที่ทำอะครับเหมือนกับปิดซีซั่นไปด้วยแต่ก็เร็วๆนี้ครับคุยกันแล้วว่ามีแผนจะกลับ มารวมตัวกันเปิดซีซั่นใหม่ครับผมคนดีที่ไหน <laughs> อาการเกสแปลกๆเหรอ คือ ถ้าเวลาเกสแบบมีคนคุยมันก็คงไม่แปลกแต่แบบ ไม่ได้แปลกๆแต่ว่าคือส่วนใหญ่ถ้าเขามีคนมีคุยผมก็อาจจะพอรู้บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าช่วงนี้ไม่รู้ครับช่วงนี้
แสดงว่าช่วงนี้ยังเซ็ตไม่ได้เลยว่ามีหรือเปล่า
จับไม่ได้จับไม่ได้ครับผม
แต่ใจเราอยากให้เขามีไหมเฮียเพราะหลายๆคนเป็นห่วงพี่เกดอยู่
อยากครับเพราะว่าจะได้เป็นการลดความกดดันในตัวของผมลงไปด้วย ฮะ คือผมว่าคือเขาอาจจะเป็นคนที่ชอบใช้ชีวิตแบบนี้ด้วยนะอันนี้จากที่ผมรู้จักเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ชอบที่จะแบบ คล่องตัวในการทำอะไรอะไปไหนมาไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นคนแบบว่า introvert เหรอเปิดโหมด introvert เหรอ
introvert รักแมว
อาจจะต้องหาผู้หญิงที่รักแมวอย่างนี้ไงเฮีย
เออก็อาจจะใช่
พูดถึง เรื่องแรกเรื่องนี้นิดนึงเรื่องแรกอยากได้
อ๋อความจริงแล้วไม่ใช่เรื่องแรกแต่เป็นเรื่องแรกกับทาง
ถามเรื่องหนัง
GDH ครับผม ก็ถือว่า คือเอาจริงๆเลยอ่ะผมดีใจมากครับที่ผมได้มาร่วมงานกับ GDH เนาะเพราะว่า ผมเองก็เล่นหนังมาเยอะเหมือนกันนะครับเรื่องนี้เรื่องที่10แล้วนะครับแต่ว่าผมมีความฝันมาตลอดของผมเองว่าผมอยากเล่นร่วมงานกับทาง GDH เพราะว่าตัวเองเป็นคนชอบดูหนังไทยแล้วก็รู้สึกว่าหนัง GDH อะเป็นหนังที่แบบคุณภาพอะทั้งเรื่อง production เรื่องบทหรืออะไรก็ตามอะแล้วก็ตัวเองอะผ่านการ cast หนังกับ GDH มาหลายเรื่องครับจนมาเรื่องนี้เพิ่งจะได้มา ประสบผลได้เล่นกับ GDH ครับผม cast ครับ cast มาตั้งแต่สมัยก่อนเข้าวงการจนเข้าวงการก็ยังต้อง cast อยู่ครับ ก็คือเอาจริงๆก็ฟินครับคือเราได้มาทำงานกับทาง GDH ด้วยทั้งแล้วก็ได้มาเจอบทดีๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ character ดีๆที่แบบเราตามหามาอะไรอย่างเงี้ย
แบบว่าอันนี้ถามแบบว่าเป็นโดยรวมคร่าวๆคือ เขาก็จะชอบทักว่าดวงแบบดาราปีนี้มันดวงข่าวเยอะ
อา
แบบเต็มไปหมดเลย a lot of thing เต็มไปหมดเราว่าเราป้องกันตัวยังไงบ้างคะแบบเตรียมตัวไหมไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักเรื่องฉ้อโกงอะไรเงี้ยเรากลัวไหม
ครับ ผมว่าความจริงแล้วข่าวดารามันเยอะทุกปีแหละเนาะแต่ว่าคือ มันก็เป็น เรียกว่าอะไรครับเราโดยส่วนตัวผมอาจจะไม่ได้ ไปเรียกว่าอะไรครับอาจจะไม่ได้เชื่อเรื่องดวงหนักขนาดนั้นไม่ได้ลบหลู่นะแต่เราก็รู้สึกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็อยู่ที่การดำเนินชีวิตของตัวเราเนี่ยแหละนะครับก็ถ้าเราใช้ชีวิตให้ safety ระวังมากที่สุดก็น่าจะดีที่สุดส่วนที่เหลือถ้ามันจะเกิดขึ้นมันก็เป็นอะไรที่นอกเหนือการควบคุมก็ต้องmanage ให้ดีแค่นั้นเอง
อุบัติเหตุเพศภัยก็ต้องระวัง
ก็ต้องระวังตัวให้ดีครับผม
ค่ะเงินก็ไม่ให้ใครยืมแล้ว
เรื่องเงินเหรอครับผมโอ้โฮ คือ <chuckles> เรื่องยืมเงินนี่มันเป็นเรื่องพูดยากนะ คือผมก็ อะผมก็พูดจริงๆว่าผมก็ให้คนยืมเยอะครับผมนะครับ ได้คืนบ้างไม่ได้คืนบ้างเสียเพื่อนบ้างก็ความจริงแล้วพอทุกวันเนี้ยพอมีคนยืมอะผมก็ถ้าไม่จำเป็นจริงๆถ้าเขาไม่ได้มีเหตุผลจำเป็นจริงๆอะผมก็คงตัดปัญหาด้วยการที่แบบว่าเออ เราคบกันเป็นเพื่อนอย่างงี้ดีกว่าคือไม่อยากไม่ใช่อะไรเลยไม่ใช่ว่าไม่อยากไม่ใช่ว่างกหรือให้ยืมไม่ได้แต่ว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมามันบอกเลยว่าบางทีการที่แบบมายืมเงินกันมันกลายเป็นว่าเสียความรู้สึกเสียเพื่อนกันไปอะไรเงี้ยแต่ถ้าใครจำเป็นจริงๆ แบบเรื่องแบบเขาต้องมีญาติหรือว่าพ่อแม่จำเป็นต้องใช้อะไรเงี้ยผมอันนั้นผมช่วยได้ผมช่วยครับ
เฮียขออนุญาตค่ะมันจำนวนมันเยอะไหมที่เฮียอาจจะเคยหยิบยืมให้เพื่อน
เยอะเยอะเยอะผมเคยให้ยืมแบบเป็นหลักแบบหลายแสนอะไรเงี้ยก็เคยครับใช่ครับใช่
เยอะแน่นอน แล้วไอ้จำนวนนั้นน่ะคือไม่ได้
ได้คืนมาประมาณหนึ่งครับผมประมาณหนึ่ง ไอ้แบบหลักเป็นหลายหมื่นแล้วไม่ได้คืนอะไรอย่างงี้ก็มีครับ
ความทุกข์ใจของเจ้าหนี้ที่ชื่อบอยปกรณ์ไงบ้างคะ
มันรู้สึกเสียใจมากกว่าเวลาที่แบบเราต้องไปเอาพูดตรงๆบางทีแบบตอนที่เขามายืมเราอะ ผมไม่ได้ระบุว่าที่ใครนะเป็นแค่บางคนอย่างเงี้ยบางคนที่มายืมก็คือแบบตอนเขามายืมก็คือคุยกับเราดีมากแต่ว่าพอเราไปยืมเขาอะมันเหมือนเราเป็นลูกหนี้เสียเองอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าพอเราไป
หมายถึงว่าเราไปทวง
ไอ้ทวงอะก็ไม่อยากทวงหรอกแต่พอมันนานมากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยพอไปถามถึงมันกลายเป็นว่าคำตอบที่ได้กลับมาเหมือนเราเป็นคนผิดอะว่าเราแบบใจแคบอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยิ่งแบบเสียความรู้สึกอะกูไม่เอาคืนก็ได้อะไรเงี้ยเอาจบๆไปอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แสดงว่าที่ผ่านมามีน้ำตาซึมเหมือนกัน
ไม่ได้น้ำตาซึมหรอก <laughs> เจ็บใจมากกว่าเจ็บใจแล้วก็ กับบางคนก็ เสียดายเพื่อนนะครับเสียดายเพื่อน
สรุปก็คือตอนนี้อย่ายืมเลย
ใช่ครับผม <chuckles> นะฮะให้ผมไปยืมคุณดีกว่า <chuckles> คืออย่างนี้ครับบางคนก็หายไปเลยครับบางคนเขาก็บอกเหตุผลมาว่าทำไมแล้วก็แบบติดต่อมาเรื่อยๆอย่างนี้เราเข้าใจก็มีครับ ขอบคุณครับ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 
สวัสดีครับ ผมเคลลี่ธนภัทรครับก็ Happy New Year สวัสดีปีใหม่นะครับ แฟนๆ TOP DARA ทุกคนเลยนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ แล้วก็สมหวังในทุกเรื่องนะครับ อะไรที่มัน เลวร้ายหรือไม่ดีในปีที่ผ่านมาก็ปล่อยให้มันผ่านไปนะครับ ปีนี้เราต้องเดินหน้าสู้อย่างเดียวเลยนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จกันทุกๆคนเลยนะครับ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะคะ